วางหลบไปก่อนก็ได้
น้อยว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นั่งขึ้นอีกนิดได้ไหมคะ
ว้าว โอ้ my god พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหม
สบายมากเลยอ่ะ
พี่ก็ตื่นเต้น
พี่พี่สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไปค่ะ
วันนี้พี่มาแจกโจทย์เนาะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็เออมีโอกาสได้เปิดไว้ซองหนึ่งแล้วก็ลองดูว่าแบบเอ้ยเหมือนพี่เขาเขียนเป็นละครให้เป็นแบบเหมือนสคริปต์ละครอะไรเงี้ยแต่ว่า คู่คู่แต่ละคนก็ จะไม่เหมือนกัน ละครแต่ละเรื่องก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้พี่แจกโจทย์เป็นคู่ๆลองอ่านดูก่อนแล้ว
ได้เลยค่ะ
อยากให้ถามเลยเวลาอ่านบทอะ อ่านให้หมดเลย อันไหนที่ไม่ใช่ตัวเราก็ต้องอ่านนะเพราะว่าบางทีอะ ยิ่งเคยแบบเล่นละครแล้วแบบเหมือนเราลวกๆอะแล้วเราก็แบบโอ้ยมันหนาจังเลยขี้เกียจเราก็อ่านแต่บทของเราอะจนบางทีเราลืมว่าแบบ react ที่เราต้องคนที่ต้องตอบโต้กับเราอะ คือเขาต้องพูดอะไรบางทีเราก็แบบมัวแต่มัวแต่โฟกัสแต่ของเราอะซึ่งจริงๆเจนนี่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องอ่านให้หมดอ่านรอบแรกเนี่ยอ่านให้หมดเรื่องมันเป็นยังไงตัวละครมีใครบ้างเขาคุยอะไรกันเหตุการณ์เกิดที่ไหนและที่สำคัญเวลาการแบบ คือละครหนึ่งเรื่องหรือซีรีส์หรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะบางเขาเขาไม่ได้วาง background ให้เราอย่างเช่นว่าพื้นเพนิสัย ว่าแบบ เราคือเป็นผู้หญิงที่ อ่ะเขาจะวางให้ character สวยอ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเป็นคนที่มีนิสัยอะไรประมาณนี้แต่ พอเริ่มเรื่องปั๊บเขาไม่ได้บอกไงว่าอดีตคนนี้เคยเป็นยังไงคือบางทีเราต้องสร้างเขาขึ้นมาเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นเขา หรือเวลาเราจะคุยเราจะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อในเมื่ออดีตเราเป็นอย่างนี้มาเราก็ต้องดูว่าโจทย์ที่เขาให้หรือว่าเรื่องที่เขาให้เนี่ยมันเป็นประมาณไหนแล้วครอบครัวเราเป็นประมาณไหนหรือหรือสังคมแวดล้อมเราเป็นประมาณไหนสร้างให้อยู่ในเรื่องเรื่องของเราอะค่ะอืม อ่ะลองอ่านดูก่อน